ลดความดันสูงได้ง่ายๆ แค่ทำหนึ่งสิ่งนี้ แค่เปลี่ยนเวลากินข้าวอาจช่วยลดความดันได้ เวลาหลอดเลือดตีบลง เลือดต้องไหลแรงขึ้น หัวใจทำงานหนักขึ้น ความดันเลยสูงครับ และที่น่าตกใจคือ คนจำนวนมากไม่รู้ว่าตัวเองเป็น หลายคนพยายามแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้อง เช่น ลดกินเค็มอย่างเดียว แต่ทานน้ำตาลเยอะอยู่ สอง พึ่งยาอย่างเดียว แต่ไม่ปรับพฤติกรรม สาม อดอาหารผิดวิธี คิดว่ากินน้อยแล้วดี แต่ทำให้ร่างกายเครียดและความดันยิ่งแย่ วิธีแก้คือ ไอ เอฟ Intermittent Fasting รู้ไหมครับ การทำ ไอ เอฟ อาจช่วยให้ร่างกายจัดการกับอินซูลินดีขึ้น ลดการอักเสบ และช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงขึ้น ช่วงที่อดอาหารร่างกายจะฟื้นฟูตัวเอง ลดระดับอินซูลินลง และช่วยให้ความดันสมดุลขึ้น ลองเริ่ม ไอ เอฟ แบบง่ายๆ เช่น สิบสี่ต่อสิบ หรือ สิบหกต่อแปด ได้เลยครับ